อง มาลักบักฮุงค่ะ ทุกคนที่นี่ปากช่องนะคะ นี่นี่นี่เราพักอยู่ตรงนี้นะคะ รีสอร์ทคุณลุงบอกว่า มีมะละกอให้เก็บนะคะ งาน outdoor outside ค่ะทุกคนมาเด้อพี่น้องเจ้าของคุณประยูลุงพามาเก็บบักฮุงค่ะ เหลือก็เลยต้นใดนี่ วิวสวยไหมคะทุกคน เขาดาวที่นี่นะคะ นี่เราพักกันด้านบนนี้ค่ะ เอาแบบไหนลุงมาเอาแบบไหน แบบเด็ก รีวิวเบิงลุงต้นใดแซบอุ้ยอันนี้ดอกอะไรสวย อุ้ยแต่ต้นนั้นต้นนั้นพี่น้องเบิงมีทะเลสาบ ที่พักของเราวิวหลักล้าน เราจ่ายคนละกี่ร้อยนะครับ
อุ้ยถูกมาก ถูกมาก เดี๋ยวจะไปรีวิวให้
วิวหลักล้านเลยทุกคนดูนี่ แถมลุงใจดีให้มาเก็บมะละกอ นี่คุณลุงใจดีมากนะคะ ผู้ผู้ดูแลรีสอร์ท
ลุงกันจะของรวยใช่ไหมลุง
คุณลุงปลูกมะละกอไว้บ่อืมอ่ะเอาต้นนี้บ่ต้นนั้นงามกว่าเด้อเอาปะคุงเฮิมเอาหน่อยนี่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมือสาวสิมาแลนนี่เด้อพี่น้องเด้อพุ่น
ลูกเราทำงาน
เราพักอยู่หลังนู้นนะคะ พวกเราเหมาเป็นหลังนะคะ เอาต้นนี้ดีกว่า เก็บง่ายดี มาเก็บบักฮุงพี่น้อง
เด็ดลูกที่ลุง
อุ้ยมีบักเขือคืนพร้อมพุ่นน่ะ เก็บเลยเด้อ
ความรอบคอบ สุดยอดนะ
พี่
อันนี้ก็เป็นคนโคราชคือกันแต่ว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพ
พี่พี่คอยจะเก็บบักเขือคืนพร้อม เอาในนี่ผู้ใดมาเฮ็ดหล่นอ่ะ
เอาจากผู้เปล่าเดทของมาทันได้ถ่ายคลิปอยู่
เอาตีเด็ดไหม
มันโต๊ะ
ลุงหนูเอาบักเขือคืนไปตำใส่น้ำตาแสบเด้นี่
อันนี้คอยสอยมือนานมันตก
โอ้นี่คุณลุงไกด์ของเรานะคะส้มตำบักเขือคืน
พ่อว่าหน่วยเดียว
อุ้ยให้อีกเอาอีกเด้อค่ะสิไปเก็บบักเขือเทศต่อเด้หนูอยู่สองมือเอาสองหน่อยเดี๋ยวบ่
เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ไป
เอออ่ะเดี๋ยวเอามาเก็บใหม่มืออื่น
กินก่อนอันนี้
คุณ love love คุณลุงนะคะ คุณลุงเป็นคนแพร่นะคะ
เอาไว้
อืมสวัสดีค่ะทุกคนรอดูนะคะ ทุกคน